สวัสดีครับ ผมบอล Car2Day นะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวกระบะไฟฟ้า 100% นะครับ คันแรกที่จะมาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ กับเจ้านี่เลยครับ riddara RD6 ครับ ซึ่งวันนี้เราได้รีวิวกันเต็มๆแล้วกับพวงมาลัยขวาคันแรกนะครับผมที่จะเปิดตัวในวันที่ 29 นี้นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเจ้ากระบะไฟฟ้า 100% คันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ เราเริ่มจากการออกแบบเลยนะครับ เจ้า Riddara คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าถูกผลิตขึ้นมาเป็น SUV แต่สามารถบรรทุกของได้ สามารถลุยแบบขับ 4 ได้นะครับ จะสังเกตว่าจะเน้นความสะดวกสบายภายในความนุ่มนวลนะครับ ไม่ได้เน้นบรรทุกมากนะครับ เรามาดูดีไซน์ภายนอกกันเลยดีกว่า เท่มากๆเลยที่หลายคนชอบเอาไปแต่งกันก็คือนี่กระจังหน้าแบบเรืองแสงแบบนี้นะครับคำว่า Riddara เป็นไฟติดอยู่แบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางมีกล้องอยู่นะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ LED นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบ reflector โคมข้างในเป็น Full LED เลยนะครับ จะสังเกตว่าคันนี้มีความหล่อมากๆเลยดูกันชนดิ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย รวมถึงช่องตรงนี้นะครับ เขาไม่จำเป็นต้องมีช่องระบายอากาศ เพราะว่าคันนี้เป็นไฟฟ้า 100% นะ เพิ่มความหรูหราด้วยนี่ trim ซึ่งเป็นสีเงานะครับ สีเงินเงานะครับ แล้วก็วัสดุสีดำเงา glossy black ล้อมรอบตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับมีช่องระบายอากาศสำหรับเป็นตัวระบายช่องรังผึ้งนะครับ ตรงกลางเป็นเรดาร์นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถกระบะที่สมรรถนะสูงมากๆ รวมไปถึงมีระบบ ADAS เนี่ยมาครบให้ถึง 14 รายการนะครับผมทีนี้เราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างเนี่ยดูฝากระโปรงเห็นไหมคันนี้ต้องบอกว่าพื้นฐานตัวถังเนี่ยเป็นแบบ monocoque เลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ body on frame นะครับ ตัวล้อเนี่ยมาพร้อมล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ พร้อมยาง 2 3 5 60 R18 นะครับ ซึ่งเจ้า Riddara เนี่ยจะให้ล้อ 18 ลายนี้มาเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อมอเตอร์เดี่ยวนะครับ มีแค่รุ่นเดียวคือรุ่นเริ่มต้นที่เป็นล้อ 17 นอกนั้นจะเป็น 18 ทั้งหมดนะครับ ตัวซุ้มล้อจะมีการเล่นเป็นพลาสติกตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันต่อเนื่องกับชายกันกระแทกด้านล่างนะครับ มีการเว้าตรงนี้ตรงซุ้มล้อให้มันดูมีมิติของตัวถังนะครับตรงตัวโครงซุ้มล้อนี่ก็เป็นพลาสติกดำด้านนะครับ ไล่ยาวมาเลยและคาดด้วยวัสดุโครเมียมนะครับ รวมไปถึงมือเปิดเป็นแบบ Smart Entry ทั้งสองฝั่งเลยนะ กระจกมองข้างเป็นแบบ Glossy Black พร้อมนี่กล้องนะครับ ส่วนท่อนบนเนี่ยจะเป็นแบบสีดำ Glossy Black เลยเช่นเดียวกับ Roof Rack นะครับ ที่มีแบบยกระดับนะ ไม่ได้เป็นแบบติด built-in กับตัวรถนะครับผมก็ดู พร้อมบรรทุกของพร้อมติด rack แล้วก็บรรทุกของเพิ่มเติมได้นะครับ กรอบกระจกนะครับ กรอบประตูเนี่ย ใช้วัสดุโครเมียมนะครับ เพิ่มความหรูหราเห็นไหม ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นแบบ ดำด้านนะครับ ซึ่งถ้าดำเงาก็น่าจะเข้ากันดีนะ แต่ว่าเขาก็เป็น pattern นะ ก็ดำด้านดำด้านแล้วก็นี่ ตัวนี้ก็ด้านเหมือนกัน ก็เป็นการสลับ ตัวนี้ก็เป็นดำด้านเหมือนกันนะครับ ส่วนกระบะท้ายนะครับ ก็จะมีตัวนี้ sport bar อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น glossy black แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นตัว ดำด้าน แล้วก็ ต่อเนื่องมากับตัวแม็กไลเนอร์ที่ติดมาให้เลยนะครับ ด้านหลังซุ้มล้อ ด้านหลังก็จะมีเล่นลายเส้น เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับ ลากต่อเนื่องมาถึงด้านท้ายนะครับผม ส่วนไฟท้ายนี่ จะเป็นแบบ LED ลากยาวมาเลย ลากยาวซ้ายไปขวาเลย ซึ่งผมว่าเป็นไฟท้ายที่ดูไม่เหมือนรถกระบะ ก็อย่างที่บอกว่าคันนี้ถูกออกแบบขึ้นมาเป็น SUV แต่สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุย ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกของ ไม่ว่าจะเป็นนั่งแบบครอบครัวนะครับ แล้วก็ไปแคมปิ้งได้นะครับ ตัวโลโก้ Riddara จะอยู่ตรงนี้ RIDDARA นะครับผม อยู่ตรงนี้ ที่เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่รถคันนี้นะครับอยู่ในเครือของ Gelly Holding นะครับ สำหรับตัวท็อปในรุ่นขับ 4 จะมีตรงนี้บอกว่าเป็น 4 wheel นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น RD6 และที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ มาดูกันนี่ ฝาท้ายนะครับ เปิดมามีแบบ ผ่อนแรงนะ มีแบบผ่อนแรง นี่คือตรงนี้ ตรงนี้เขาจะมีเขาเรียกว่าตัวจ่ายกระแสไฟ นะครับ 6.6 กิโลวัตต์เลยทีเดียว สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ เราจะไปแคมปิ้งเอาเสียบไฟได้เลยนี่ มีช่องเสียบปกติ รวมถึงช่องแบบ power outlet 2 อัน นะ เห็นไหมสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเสียบได้ถึง 4 อย่างเลย นี่ก็ถือว่าเป็นรถกระบะคันแรกที่ผมเห็นมีปลั๊ก เยอะแยะมากมายอย่างนี้อยู่ด้านหลังนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ หน้าจอซึ่งก็ แน่นอนว่าด้วยความที่เขาเน้นความเป็น SUV อะเนาะหน้าจอตัวหน้าจอมาตรวัดตัวนี้ก็จะเป็น ขนาด 10.2 นะครับ ส่วนจอกลางเนี่ย Center Display เนี่ยเป็นขนาด 14.6 นิ้วนะครับ ก็ซึ่งทำงานได้หลากหลายเลย นี่มีแอปพลิเคชันนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับ แล้วก็มีจอควบคุมต่างๆ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ Multifunction นะครับ หุ้มหนังนะ ตัวนี้หนังสังเคราะห์ตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น ใช้กับระบบ ADAS นะครับ ฝั่งขวาเนี่ย เป็นควบคุมหน้าจอตัวนี้นะครับผม แล้วก็คันนี้มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วย Hey Riddara
โปรดพูด
เปิดแอร์
โอเค เปิดให้คุณแล้ว ฉันได้ยินไม่ชัด
เห็นไหมครับ
ฉันจะออกไปก่อนนะ คุณสามารถเรียกฉันใหม่ได้
นี่ครับนี่ก็คือคันนี้เป็นตัวระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับเราก็สามารถสั่งเปิดแอร์สั่งนู่นนี่นั่นได้แต่ว่า ก็จะเป็นภาษาไทย เกือบทุกรุ่นยกเว้นตัวเริ่มต้นนะครับซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ตัวการออกแบบนะครับตัววัสดุตัวนี้ เป็น soft touch นะเป็นสีเทาลืมบอกไปว่าถ้าตัวสีเขียวเนี่ยภายในก็จะเป็นสีออกเขียวสลับดำแล้วก็เดินด้วยด้ายสีน้ำตาลแบบนี้นะซึ่งเท่มากนะมันดู feel แบบ feel off-road อ่ะเนี่ยดูดิ สีแบบนี้ซึ่งผมชอบมากเลยแล้วก็เบาะก็มีปีกมีตัวระบายอากาศนะครับมีโลโก้ Riddara อยู่บนนี้ นะครับกระจกเสียดายกระจกยังไม่ตัดแสงนะครับช่องแอร์สามารถปรับได้โอเคซึ่งถือว่า ช่องแอร์ปรับแบบนี้มันก็สะดวกดีนะครับผมแล้วก็แอร์ก็สามารถควบคุมได้จากด้านนอกด้วยเปิดตรงนี้ได้ เอาแอร์ตรงนี้ได้นะครับหมุนวนตรงนี้ได้รวมไปถึงเราสั่งการผ่านหน้าจอ touch screen ตรงนี้ก็ได้ส่วนด้านล่างมี wireless charge ให้นะครับ ตรงนี้มี wireless charge ให้หัวเกียร์ รูปทรงเท่รูปทรงเหมือน SUV รวมไปถึงแป้นเกียร์ตรงนี้นะครับมีทั้งระบบ Hill Descent Control Traction Control นะครับอันนี้เป็นสวิตช์สำหรับเลือก Regen นะครับผมแล้วก็ ตัวสวิตช์โหมดอยู่ฝั่งขวาซึ่งใช้งานง่ายมากๆแล้วก็ Auto Hold อยู่ตรงกลางเนี่ยครับก็แค่กดลงไปก็ใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็มีช่องวางแก้ว2แก้ว2ใบซึ่งดูแล้วน่าจะใส่ได้ไม่ใหญ่มากนะครับรวมไปถึงนี่ ตัวช่องเก็บของแบบเปิดแบบ butterfly นะเปิด2ข้างขึ้นมาแล้วก็ดูดิมันลงไปได้ลึกขนาดนี้เลยนะ สุดยอดแต่ว่าก็ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่าถือว่าเก็บของลงไปได้ลึกพอสมควร ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ มี คอนโซลกลางแบบ2 layer นะครับมีช่องชาร์จอยู่ด้านล่างนะครับเป็น power outlet นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวนี้กันต่อนะครับคันนี้ที่ขายจริงนะครับ ตัวระบบเปิดไฟก้านเปิดไฟจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับตัวก้านปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งขวานะครับผมตัวแป้นปรับกระจกจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เท้าแขนเป็นแบบหมุนเลือกซ้ายขวานะแล้วก็ปรับปกตินะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีที่เปิดไฟท้ายไฟด้านท้ายนะครับมีตัวปรับหน้าจอตัวนี้นะครับปรับแสงสว่างหน้าจอแล้วก็ตัวเลื่อนระดับ ไอตัวไฟหน้าครับปรับระดับไฟหน้ารวมไปถึงนี่มี Throw Mode ให้ด้วยนะครับในรถคันนี้นะครับทีนี้เรามาดูที่หน้าจอกลางกันโอเคครับมาดูที่หน้าจอกลางกันนะครับถ้าเรากดที่ Home เนี่ยจะมาที่หน้านี้เลยนะครับก็จะมีรูปรถนะครับแล้วก็แสดงสถานะนะครับว่าเราเสียบชาร์จไฟอยู่ข้างหลังนะครับ เราเสียบเมื่อกี้ที่เราเสียบตัวชาร์จแบตกล้องนะครับไว้ด้านหลังก็จะบอกตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นช่องชาร์จด้านหลังนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ปรับตั้งค่านะครับเป็นวิทยุเป็นต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้ อีกหน้าหนึ่งก็เป็นตัวแอปพลิเคชันซึ่ง เราไม่ต้องกดก็ได้ เราใช้เลื่อนเอาตรงนี้ ซึ่งก็มีแอปพลิเคชันให้ตั้งแต่ตัวกล้องบันทึกนะครับ รถของฉัน เข้าไปที่รถของฉันนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งก็เป็นโหมดการขับขี่เนาะ ซึ่งคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็จะมีโหมดให้ทั้งหมด 7 โหมด ซึ่งอันเนี้ยเข้ามาปรับหน้าจอ แต่จริงๆมันเราปรับที่นี่ก็ได้นะครับ ปรับที่ตรงแป้นเกียร์จะมีที่เลือกโหมดให้เหมือนกัน เห็นไหม เราเลื่อนก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็จะมีภาพกราฟิกต่างๆ ในโหมด comfort โหมดสปอร์ตนะครับ โหมดทราย โหมดโคลนนะครับ โหมดออฟโรด แล้วก็โหมดลุยน้ำ ซึ่งก็จะมี condition ให้เราปรับนะครับ ว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ การปรับตั้งระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ปรับน้ำหนักพวงมาลัยก็มีมาตรฐานสบายแล้วก็สปอร์ตนะครับผม แล้วก็การนำคืนพลังงานกลับ regen นะครับ ก็มีอยู่ 3 ระดับ แล้วก็ระบบช่วยกลับรถอัจฉริยะนะครับ มีให้ด้วยอ่ะอ๋อเป็นไง แล้วก็มีตัวอนุรักษ์พลังงานนะครับ โหมดเข็นรถก็สามารถกดตรงนี้แล้วสามารถเข็นรถและจอดเทียบได้ นอกนั้นก็เป็นการตั้งค่าพวกกระจกมองหลัง ล็อกประตูต่างๆ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ ตัวปรับตั้งค่าก็ใช้งานง่ายนะ เลื่อนขึ้นแล้วก็กดเปิดกดปิด แล้วก็ตัวเมนูหลักก็อยู่ฝั่งขวานี่นะครับ มีควบคุมแล้วก็เกี่ยวกับการล็อกประตูแล้วช่วยการขับขี่นะครับผม ผู้ช่วยขับขี่ก็จะมีตรงนี้ให้เราตั้งเบรกฉุกเฉินต่างๆ ACC ต่างๆ ระบบเรดาร์ข้างหลัง ระบบเตือนการชนนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าเปิดปิดตรงนี้ หน้านี้เป็นพลังงานก็แสดง status ของตัวรถว่าตอนนี้เหลืออยู่ 73% นะครับ วิ่งได้ 340 คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 86 กิโลวัตต์อาวเป็นแบตเตอรี่แบบ ternary นะครับ ก็สามารถวิ่งได้อยู่ที่ระยะทาง 455 กิโลเมตรนะครับผม ซึ่งอันนี้ถือว่าวิ่งได้ไกลพอสมควรเลยแบบ NEDC นะครับ ส่วนเจ้าขุมพลังคันนี้นะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ 422 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 595 เลยนะ0ถึง100เนี่ยวิ่งเวลาแค่ 4.5 วิ นี่ต้องแบบกระบะแต่งกระบะซิ่งเลยนะ 4.5 วิ0ถึง100เนี่ย top speed ทำได้ถึง 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูการตั้งค่านี่ก็จะเป็นตั้งค่าเกี่ยวกับระบบการชาร์จต่างๆนะครับ ตั้งค่าชาร์จล่วงหน้านะครับ แล้วก็การปล่อยไฟนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็สถานะคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ 7 โหมดนะครับ รูปก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีมอเตอร์คู่หน้ามอเตอร์คู่หลังนะครับไล่ลงมาก็จะเป็นโคมไฟนะครับ ระบบหน่วงก็ follow me home ให้ติดค้างไว้กี่นาทีนะครับ แล้วก็ตัวเสียงต่างๆ โหมดเสียงต่างๆ ก็จะปรับเตือนกันตรงนี้นะครับ ผมเลื่อนดูได้เลย รวมไปถึงระบบช่วยนะครับ ก็จะมีระบบจัดการระบบข้อมูล ระบบโหมดอัจฉริยะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการตั้งเข้าไปเช็คระยะนะครับ ไมล์สะสมเกี่ยวกับไมล์ต่างๆ แล้วก็ระบบ อันสุดท้ายก็คือตัวนี้ นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันว่าเป็นยังไงเปลี่ยนภาษา นะครับ ก็เข้ามาตั้งในหน้านี้นะครับ ส่วนบรรทัดล่างนะครับ ก็จะเป็น กล้อง 360 นะครับ ก็สามารถมองรอบคันพร้อมตัวใต้ท้องซึ่งเป็นแบบใสเวลาซึ่งเหมาะมากกับรถที่ไปลุยแบบนี้ทำให้เราเห็นใต้ท้องนะครับ ว่ามันมีสิ่งกีดขวางหรือมีอะไรติดอยู่บ้างนะครับ เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ นะครับ ตรงนี้นะครับ กล้องก็ชัดใช้ได้นะ ต่อมาก็เป็นโทรศัพท์เป็นมีเดียนะครับ เป็นแอร์เป็นแยกซ้ายขวานะครับ ติดขึ้นมาหน้าจอก็จะเหมือนแบบปรับดิจิตอลเลยนะ แต่ว่าเราสามารถปรับตรงนี้ได้ ปกติที่เราเคยเห็นเราจะปรับทิศตรงนี้เนาะนะครับ แต่อันนี้ก็ใช้งานง่ายดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์สำหรับความแรงลมนะครับ โหมด นะครับ ว่าเราเลือกโหมดอะไร ซึ่งเราก็มาเลือกตรงนี้ได้ นะครับ ไล่ฝ้าแล้วก็อากาศหมุนวนนะครับ อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิฝั่งคนขับ นะครับ อันนี้ก็เป็นรถเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นตัว setting นะครับ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชัน นี่ก็คือหน้าจอกลางนะครับของเจ้า Riddara เวอร์ชั่นที่ขายจริงแล้ว เพราะเราพาไปดู มาหลายรอบแล้วที่มาโชว์นะครับ ที่พระราม2เราก็ให้ดูว่าเฮ้ยเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แต่อันนี้พร้อมจะขายจริงแล้วนะครับสำหรับหน้าจอมาตรวัดตัวนี้นะครับ ขนาด 10.2 นะครับ ในรุ่นท็อปนะครับ ผมก็จะมีฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนเป็นอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิภายนอก นะครับ รวมไปถึงโหมดที่เราขับขี่ นี่ ก็แสดงตรงนี้ด้วย แต่แปลกเนาะไม่มีกราฟิกตรงนี้ให้นะครับ ไม่มีกราฟิกตรงนี้ให้ จริงแล้วน่าจะมีกราฟิกเวลาเราเปลี่ยนนะหน้าจอก็เปลี่ยนตามนิดนึงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะขึ้นว่า 4WD นะครับ คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์พวกระบบไฟต่างๆ ไฟหน้า แล้วก็ตัวนี้คือฟังก์ชัน นี่ADAS นะครับ จะโชว์พวก ACC นะครับ พอกดแล้วมีรูปพวงมาลัยขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็ lane keep ต่างๆ ซึ่งอาจจะค่อนข้างเล็กไปสักนิดนึง แต่เดี๋ยวเราดูเวลาใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงนะครับ ฝั่งขวานี่ก็เป็นเกี่ยวกับ media นะครับ จะโชว์ตรงนี้ แล้วก็เป็นระดับ power ที่ใช้นะครับ ด้านล่างก็คือ ODO นะครับ ว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้เป็น My Trip นะครับ ส่วน ODO อยู่ตรงนี้ 393 วิ่งไป 339 กิโล 339 นะครับ วิ่งไป 339 กิโล ตอนนี้เราขึ้นมาลองนั่งที่นั่งห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้ข้างหน้าเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ 6 ทิศทางเนาะ ซึ่งเอนมาเยอะพอสมควรเกินที่คนจะนั่งขับขี่แล้วนะครับ เราลองขึ้นมาแบบว่าคนด้านหน้าเนี่ย อย่างเงี้ยต้องมีสูง 180 นะครับ โอเค ขึ้นมานั่งด้านหลัง เป็นไง เฮ้ยมันยังมีพื้นที่เหลือนะ ห้างกว้างอยู่ครับถึงแม้ว่าเบาะหน้าจะเลื่อนมาไกลดูจากฝั่งนี้นะครับตัว legroom ยังมีพื้นที่เหลือ นะครับแล้วก็ตัวนี้เบาะหลังนี่มีตัว ระบายอากาศด้วยเบาะหลังมีระบบระบายอากาศด้วยนะครับไม่เบาเป็นแบบสวิตช์กดซึ่งสามารถสั่งการได้ตรงคอนโซลตัวนี้แล้วก็มีช่องแอร์หลังนะครับที่สำคัญด้านล่างนี่ มีช่องชาร์จนะครับทั้ง USB-A และ USB-C นะครับมีให้นะครับช่องใส่ของหลังเบาะมีให้นะครับตัวเบาะ ก็จะ มันเอนไม่ได้เนาะซึ่งความแต่ว่ามันก็มีเอน ในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีที่เท้าแขนตัวนี้มีช่องวางแก้วซึ่งตกแต่งด้วยวัสดุ glossy black ตัวนี้นะครับ ที่ตัว หัวหมอนนะครับเลื่อนแบบนี้ นั่ง ได้แล้วก็มีพื้นที่เหลือด้วยความที่ออกแบบให้เป็น SUV นะครับด้านบนก็จะนั่งโปร่งโล่งสบายอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเบาะนี้มันเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อีกนะ เราสามารถดึงตรงนี้ นะ นี่เราสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ นี่แล้วก็ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนอกจากเขาจะมีช่องเก็บของตรงนี้แล้ว นะครับด้านในเขาก็มีแบบอุปกรณ์ตัวช่วยฉุกเฉินมาให้ตั้งอยู่ตรงนี้เป็นไฟสามเหลี่ยมนะตัวนี้วางไว้ตรงนี้นะครับนี่มีช่องใส่ของเดี๋ยวลองดึงให้ดู นี่จะได้เห็น นี่เห็นไหมมีช่องใส่ของชุดเครื่องมือก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพอเรายกขึ้นเราก็เก็บของ ทรงได้มากขึ้นอีกถ้าเราไปแค่2คนนะครับ โอเคเวลาปิดก็ดึง อย่างนี้ เดี๋ยวไปปิดให้ดู นี่ ตึมนี่ดึงแค่หูทีเดียวปั๊บ นี่ ปิดก็ปิดลงไปนุ่มนวล นะครับแล้วก็นี่ก็คือภายในห้องโดยสารของเจ้า riddara RD6 นะครับส่วน ตัวฝาท้ายเนี่ยเฮ้ยมีแบบผ่อนแรงนะเขาบอกว่าบรรทุก น้ำหนักได้ประมาณ1ตันนะครับแล้วก็มีระบบลากจูงได้ถึง3ตันนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดู นี่ ดีสามารถบรรทุกของได้สามารถโดยสารได้แบบ SUV นะครับแล้วก็ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคาก็จะเป็นลอนนะครับสามารถ บรรทุกของได้นะครับรองรับน้ำหนักบรรทุกเพิ่มแหลกเข้าไปตัว เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับผม โอเค นี่ก็คือ riddara RD6 นะครับซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 29 นี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับช่องชาร์จจะอยู่ฝั่งขวานะครับเป็น DCS2 นะครับซึ่งสามารถ รองรับ DC ได้ถึง 100 กิโลวัตต์นะครับส่วน AC เนี่ยรองรับได้ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดู frunk นะครับมาดูพื้นที่เก็บของด้านหน้านี่ 75 ลิตรนะครับก็จะลึกอย่างนี้ ลึกลงมาอย่างนี้ ลึกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิด ดูดีใช่ ปิดเรียบทุกอย่างไม่ให้เห็นอะไร แล้วก็ตัว ในนี้เขาก็จะเอาไว้เก็บตัว emergency charge ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเติมของเหลว แล้วก็มีตัวเติมน้ำฉีดน้ำฝน นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือการพรีวิวนะครับ เจ้า Riddara นะครับ RD6 ซึ่งเป็นรถกระบะ 100% นะครับ อยู่ในเครือ Gelly Holding นะครับผมซึ่งจะมาทำตลาดในบ้านเรานะครับ เปิดตัววันที่ 29 นี้นะครับ ทั้งหมดของเจ้า riddara RD6 เนี่ยจะมีอยู่ 4 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือแบ่งออกเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ 2 รุ่น ขับเคลื่อน 4 ล้อ 2 รุ่น จะต่างกันที่ขนาดแบตเตอรี่นะครับ ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็จะมีขนาด 63 กิโลวัตต์อาวแล้วก็ 73 กิโลวัตต์อาวนะครับ ส่วนขับเคลื่อน 4 ล้อ 2 มอเตอร์เนี่ยก็จะมี 73 กิโลวัตต์อาวกับ 86 กิโลวัตต์อาวซึ่งเป็นตัวนี้เป็นตัวท็อปซึ่งเราพามารีวิวกันในวันนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกัน ราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับ วันที่ 29 ได้รู้กัน ฝากติดตามเว็บไซต์ car2day ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกช่องทางด้วยสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวันจริงกันเปิดตัวแล้วราคาเท่าไหร่ ฝากติดตามด้วยครับ